เนี่ยโรตีโอ่ง เนี่ยดูฟาด อย่างนี้เนี่ย ทำแบบนี้ เนี่ย คนกินโรตีโอ่งเป็นต้องกินที่นี่อันนี้ของจริงอามา อะไร ซาเกาส่งมากิน เนี่ยดู อืม นี่
อืมไม่ใช่อืม
นี่นี่ลาบไปเลย
ไม่ใช่ลูก
ถ้าจะกินมากินได้นะครับเนี่ยนี่เสร็จแล้วเนี่ย ออกจากซอยบังกลามา ออกจากซอยบังกลามาก็มานี่เลยได้เลยมากินที่นี่แหละ อร่อย เปิดทั้งคืนนะครับเปิดทั้งคืนยันตีห้า เนี่ยเนี่ย
อืมอย่างเก้าโมงเช้า
เนี่ย เปิดถึงตีห้า
อย่างเก้าโมงเช้าเลย
เก้าโมงเช้าเหรอโอ้เก้าโมงเช้าเลยฮะเจ้าของร้านบอกว่าเก้าโมงเช้าเนี่ยมากินได้ เนี่ย
กิน
อืม เก้าโมงเช้าเลย เอาแต่จริงกินได้ทั้งวันนะครับ นี่ ของดีอร่อยอร่อย